มาข้อ 7 ของแบบฝึกหัด 2.1 การให้เหตุผลแบบอุปนัย คณิตศาสตร์ม.4 หรือม.ปลายนะ ไปดูโจทย์นิดหนึ่งข้อ 7 นี้อาจจะ มีบางช่วงอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรจะพยายามจะอธิบายให้เห็นภาพ ไปดูกันก่อนนะครับ ข้อ 7 เขาบอกว่าจงใช้วิธีการของเกาส์ในข้อ 6 เพื่อหาผลบวกต่อไปนี้ ก็คือเขาไม่ได้เริ่มจาก 1 นะ อันนี้เขาเริ่มจาก 2 นะครับ นะดูดีๆนะ แต่ว่าบวกไปถึง 100 ครับ เราก็จะ บวกให้ดูก่อน นะ2บวก4ก็เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก8นะเป็น20 20บวก10ก็เป็น30อย่างนี้ อันนี้คือบวกให้ดูเลย นะจะได้เห็นกันชัดๆนะแต่ไม่อ่านให้ฟังแล้วมันเสียเวลา นะครับ นี่เราบวกทีละตัวอย่างนี้ออกมาผลลัพธ์มันออกมาได้เป็น 2,550 นะอันนี้คือบวกให้ดูเลยนะแต่นี้เราจะทำยังไงในวิธีการ นะครับเรามาขยายให้ดูต่อไปว่า ถ้าเราเอา2บวก100คือหัวกับท้ายบวกกันนะตามวิธีการของท่านเกาใช่ไหม ได้102ต่อไปเอา4บวก98ก็ได้102เอา6นะครับเห็น6นะครับแปลว่าตัวเลขมันเพิ่มทีละเป็นเลขคู่อย่างเดียวนะ เห็นไหมครับเป็นเฉพาะเลขคู่อย่างเดียวนะครับ เราก็ลองดูว่า6บวก96ก็เป็น102 8บวก94ก็เป็น102 10บวก92ก็เป็น102โอ้ถึงแม้จะเป็นเลขคู่นะบวกกันยังไงผลบวกก็จะได้102เท่าเดิม โอเคไหม อันนี้คือทำให้ดูเลยนะครับ ทันไม่ทัน เข้าใจนะแล้วจะไปดูต่อว่าเราคิดยังไงต่อวิธีการของท่านเกา นะครับ นี่คือวิธีการของท่านเกานะครับที่เราบวกให้ดูเป็นตัวเลขเป็นตารางเลย นะท่านก็จับคู่อย่างนี้2บวก100ก็เป็น102 98บวก4ก็เป็น102 96บวก6ก็เป็น102แล้วมันมีทั้งหมดกี่คู่ครับ ตรงเนี้ยมันมีเฉพาะเลขคู่อย่างเดียวมันเลยเหลือ25จำนวน นะแถวหนึ่งเนี่ยคือ1จำนวนนะ1 2 3 4 5เนี่ยนะ5ทั้งหมดมี5ช่องก็25จำนวนเพราะฉะนั้นวิธีการของท่านเกาก็คือเอาจำนวนเป็นตัวตั้ง นะ25จำนวนมานี่แล้วนะครับ คูณด้วยผลคูณที่ได้รับคือ102นั่นเอง นะก็คือวิธีการของท่านเกาก็คือ102นะครับ25คูณ102ครับเราก็ไปใช้เครื่องคิดเลขกันดูซิ เครื่องคิดเลขอยู่ไหนอยู่นี่ เรียกมาดูก่อน นะ25คูณ102ครับ เท่ากับ 2,550 พอดีเลยเห็นไหมครับอันนี้คำนวณให้ดูแล้วเท่ากันเป๊ะเลย นะฮะ เราก็ตอบได้ในวิธีการของท่านเกาก็ถูกต้องนะเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตามนี้นะครับไปดูต่อข้อย่อยข้อที่2ครับ ข้อย่อยข้อที่2ก็บอกว่างั้น1บวก2บวก3บวกบวกบวกไปถึง n เมื่อ n เป็นจำนวนนับที่เป็นจำนวนคี่เอาละ เบรกตรงนี้นิดนึงให้เข้าใจนะโจทย์ที่เราทำมาก่อนหน้านี้เนี่ย n เป็นจำนวนคู่หมดเลย นะในข้อที่6ก็จะเป็น100 150 300 1,000 อันนี้เป็นจำนวนคู่หมด ตอนนี้เขาบอกว่าถ้า n เป็นจำนวนคี่เนี่ย เราจะใช้วิธีการของท่านเกาคำนวณได้อย่างไรบ้าง ต้องขยายวิธีคิดเอาล่ะจะพาให้ดูทีละขั้นตอน ให้พิจารณาจากโจทย์เดิมก่อน จากโจทย์เดิมก็คือ n ที่เท่ากับ100เนี่ยซึ่งเป็นจำนวนคู่ นะครับที่เราได้ทำสูตรในข้อที่6แล้วจำได้ไหม นะจำไม่ได้ก็กลับไปคลิกดูในข้อที่6อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่าจำนวนที่บวกกันเนี่ยจำนวน101เนี่ยแหละมันจะมีอยู่50จำนวน นะครับ คูณด้วยผลคูณที่ได้ผลบวกที่ได้ นะ ผลบวกที่ได้คือ101มันก็ออกมาได้อย่างนี้นะครับซึ่งเราได้สร้าง สูตรขึ้นมาว่า100เนี่ยให้เป็น n นะครับ100เป็น n เพราะฉะนั้น50เนี่ยมันก็มาจาก n ส่วน2นะ n คือ100หารด้วย2ก็เป็น50นั้นเราแปลงจากตัวเลขให้มันเป็นสูตรอันนี้คือสร้างจากตัวเลขให้เป็นสูตร ตรงนี้101นะครับก็มาจาก n ซึ่งในนี้บอกแล้วว่า n มีค่าคือ100บวกด้วย1ก็เป็น101นี่เขาเรียกแปลงจากตัวเลขให้เป็นสูตร เอาล่ะ ตอนนี้สูตรตัวนี้เนี่ย มันใช้ในกรณีที่ n เป็นจำนวนคู่แต่โจทย์บอกให้ n เป็นจำนวนคี่เราจะทำยังไงให้เราสังเกตอย่างนี้ ถ้ากรณี n เป็นจำนวนคี่หมายความว่าเช่น ไม่บวกไปแค่100แล้วเราบวกไป101เลยหรือ101คำตอบที่ได้แน่นอนมันก็คือ 5,050 บวกกับ101เป็น 5,151 นี่คือเราคิดย้อนหลัง นะ และเราจะเขียนในรูปของสูตรได้อย่างไร เราก็ปรับปรุงสูตรจาก n ที่เป็นจำนวนคู่ซะ ดูดีๆนะครับเราจะปรับปรุงจากสูตรที่ n เป็นจำนวนคู่นะครับ ซึ่งลักษณะของสูตรก็จะมีส่วน2คูณด้วยวงเล็บเหมือนเดิม ส่วน2คูณด้วยวงเล็บเหมือนเดิมนะ แล้วตรงนี้เราจะทำยังไง เราจะใช้ตัวนี้เป็น n ลบ1ส่วน2นะครับเพราะ n ตัวนี้มันคือ n ของโจทย์ที่ เป็นจำนวนคี่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์แล้วนะ n เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปตามโจทย์ที่เขาให้ โจทย์ที่เขาให้ในข้อ 2.2 เป็นจำนวนคี่คือ 101 เพราะฉะนั้นตรงนี้ 101 หรือ 101 ลบ 1 มันจะเหลือ 100 ครับ นะนี่เราแปลงสูตรแล้วนะครับในกรณีที่ n เป็นจำนวนคี่ต่อไปครับ นะ ตรงนี้ นะก็เป็น n ลบ1เราจะเปลี่ยนจาก n ตัวเดิมเป็น n ลบ1หมดเลย และ n ตัวนี้อย่าลืมว่า n ตัวนี้ก็คือค่าของโจทย์ใหม่นั่นเองนั้น n ตัวนี้ที่เขาเรียกว่าตัวแปรมันก็เลยต้องเปลี่ยนค่าไปเป็น 101 นะซึ่ง 101 ลบ 1 มันก็จะเท่ากับ 100 นะครับ และ บวก 1 ยังคงอยู่เหมือนเดิม นี่เราสามารถที่จะ ใช้วิธีการของท่านเกาหาผลบวกได้เมื่อ n เป็นจำนวนคี่โดยใช้ตัวนี้เข้าไปแทนค่าเราจะลองทำดูว่ามันจะออกมาจริงไหม เอาละนะฮะแต่ยังไม่เสร็จนะเพราะด้วยว่ามันเป็นจำนวนคี่ครับ เราก็เลยต้อง เอาตัวสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ยเอาไปบวกอีกมันก็คือ n ตัวเดิม งั้น n ในที่นี้คือ 101 หมดเลยนะ เห็นไหมครับสูตรจะถูกขยายไปอีก1ชั้น เราก็จะเริ่ม นะครับ แปลงสูตร นะฮะยังไม่จบนะนี่คือสูตรเต็ม แต่เราจะแปลงสูตรนะครับ จากในกรอบสีเหลือง n ลบ1บวก1ดูดีๆนะ ถึงถอดวงเล็บออกมันก็คือลบกับบวกยังกระทำกันได้เหมือนเดิมลบ1เจอกับบวก1กลายเป็นอะไรครับก็กลายเป็น0คือไม่มีค่าแล้วมันก็จะเลยเหลืออะไรครับเหลือ n ตัวเดียวครับ1ก็ไม่มีไม่ต้องเอามาคิดเลยเหลือจากกรอบตรงนี้ทำให้เหลือ n 1 ตัวเท่านั้น ทันนะต่อมาครับ คูณ เราก็ใส่วงเล็บซะ n อยู่ด้านหน้าแล้วก็ใส่วงเล็บก็เป็นการคูณเข้าไปนั่นเอง นะ แล้วเราก็ทำการ ย้ายเอา n ลบ1ส่วน2มาไว้ในวงเล็บ บวกด้วย n ยังอยู่สูตรยาวๆก็จะยุบสูตรให้สั้นลง ทันนะไปต่อนะครับเดี๋ยวหน้าจอจะกระเยิบนะ เอาละ ปึ๊บ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราหาผลลัพธ์เอาไว้เพื่อเราจะเช็คว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องหรือเปล่า จากสูตรที่เราได้เมื่อกี้เราจะแทนค่าเข้าไป จากโจทย์ใหม่ คือ 1 บวกไปจนถึง 101งั้น n คือ 101 แล้วนะเพราะเป็นจำนวนคี่ตามที่โจทย์ต้องการ เราจะแทนค่า เอาละ ใส่101เข้าไปแทน n และ n ตัวนี้ก็เป็น101ลบ1นะอันนี้แทน n แล้วนะส่วนด้วย2บวกด้วย101ทันไหมครับแทนค่าแล้วนะครับ นะฮะ เราก็หาตัวเลข101ลบ1มันก็เป็น100ถูกไหมครับ นะฮะ นี่ ทันไหม101ลบ1เป็น100 100หาร2ก็เหลือ50เราก็ถอดวงเล็บใหญ่ออก นะครับเป็น50แล้วก็ใส่วงเล็บครอบตัวนี้ใหม่เพื่อจะทำการคูณตรงนี้ซะก่อน นะครับแล้วก็บวกด้วย101ครับ ทันไหมฮะเราคำนวณแล้วนะ ก็ไปใช้เครื่องคิดเลขช่วยเพื่อความรวดเร็ว นะครับทำในวงเล็บก่อนนะครับ101คูณ50เท่ากับ นี่5,050บวกด้วย101เท่ากับ 5,151 เท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหมครับ จบแล้วครับนะฮะเราก็จะได้ตามนี้ออกมา ตอบครับ นี่คือคำตอบของวงเล็บ2นะฮะ เมื่อ n เป็นจำนวนนับที่เป็นจำนวนคี่ นะ ตอบก็จะได้ n วงเล็บ n ลบ1ส่วน2บวก n นะครับใครดูไม่ทันยังไงก็ขยับสไลด์ไปดูย้อนกลับข้อวงเล็บ1ข้างหน้าซึ่งไม่ยากนะครับเราก็จะมายุ่งในข้อที่2หน่อย หวังว่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ให้กำลังใจผู้จัดทำสักนิดนึง นะก็จะขอบคุณนะครับคลิกแชร์บอกเพื่อนๆด้วยก็ได้นะที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับแล้วไปดูคลิปข้อที่8ในคลิปถัดไปครับ